กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคอมเมนต์ดี Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ในศึกฟุตซอลซีเกมนะครับระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติมาเลเซีย ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เราไปฟังคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับชัยชนะของประเทศไทย พวกเราจากบังกลาเทศดีใจที่พวกคุณสามารถเอาชนะกัวลาลัมเปอร์ได้ ยินดีด้วยไทยจากอินโด สวัสดีไทยโชคดีจากอินโด คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทีมมาเลเซีย C ทีมไทย A เขาก็คงหมายถึงทีมชาติมาเลเซียนะครับใช้ชุด C นะครับ ส่วนทีมชาติไทยน่าจะใช้ชุด A นะครับผม ต่อไปนะครับ สู้ต่อไปมาเลเซียจากประเทศไทย สำหรับฟุตซอลจะต้องให้เหรียญทองแก่ประเทศไทยโดยปริยาย ทีมที่เหลือจะต้องแข่งขันเพื่อชิงเหรียญเงินด้วยตัวเอง ยินดีด้วยประเทศไทย สู้สู้ ขอแสดงความยินดีกับคนไทยจากเวียดนาม ขอแสดงความยินดีกับคนไทยจากเวียดนาม ต่อไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย เป็นเกมที่ดีไทยแลนด์ยินดีด้วยไทยแลนด์จากอินโด ต่อไปนะครับ ตัวตลกจะเป็นตัวตลกเสมอ แล้วก็เป็นรูปธงชาติอินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสองประเทศนี้เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะครับ เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์กันเหลือเกิน เจอกันรอบชิงไทยแลนด์จากอินโดนีเซีย ดีใจด้วยเป็นวันของประเทศไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ แมตช์นี้มาเลเซียใช้ทีม B ไม่ใช่ตัวหลัก คอมเมนต์ต่อไปครับ มาเลเซียเพิ่งส่งทีม W ลง คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับ ส่วนฟุตซอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยแกร่งเกิน เหมือนบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาหรือเปเอเซ่ในลีกเอินแทบไม่มีคู่แข่งเลยในเอเชียอาคเนย์ขอบคุณมากมาเลเซียที่เล่าเรื่องตลกให้เราฟัง ต่อไปนะครับ เวียดนามอยู่ไหน แล้วก็มีคนมาตอบเมนด้านบนนะครับ อยู่ในใจฉันไง ต่อไปนะครับ เวียดนามเงียบๆหน่อย และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ยินดีด้วยประเทศไทย และจะกลับมาแข็งแกร่งมากขึ้นจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวพม่านะครับ โอ้ พระเจ้า คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ยังคงยอมแพ้และอย่าคิดที่จะถอยหลัง อย่าคิดที่จะก้าวหน้าและลองอีกครั้ง พยายามอีกครั้งเพื่อแพ้อีกครั้ง คอมเมนต์นี้เขาก็น่าจะหมายถึง ทีมชาติมาเลเซียที่ไม่มีการพัฒนามีแต่จะถอยหลัง
Photos Music.
คอมเมนต์ต่อไปนะครับ มันคือฟุตบอลต่างหากไม่ใช่ฟุตซอล ต่อไปนะครับ ฮ่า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 ให้เหรียญทองแก่ประเทศไทยที่เหลือต้องพากันแย่งเหรียญเงินเอาแล้ว คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวมาเลเซียนะ ครับ
Photos Music.
ขอบคุณที่เอาชนะมาเลเซีย ขอให้สิ่งนี้เปิดหูเปิดตานักกีฬาชาวมาเลเซีย เพื่อพัฒนาตนเองในอนาคต ความรักจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฟุตซอลซีเกม ประเทศไทยที่ 1 เวียดนามที่ 2 อินโดที่ 3 จากเวียดนาม กรรมการดูเหมือนจะมีปัญหากับเสื้อโค้ทของทีมเมื่อวานฟุตบอล ตอนนี้ฟุตซอล มาเลเซียจะล้างแค้นในรอบที่ 2 ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย พวกเราสนับสนุนคุณจากอินโดนีเซีย มันเป็นเกมที่ดีไทยแลนด์ จากพี่น้องที่แท้จริง อินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ว้าว ความคิดเห็นส่วนใหญ่ในโพสต์นี้เป็นชาวอินโดนีเซีย ขอบคุณเพื่อนๆ จากไทยแลนด์ ว้าว ยักษ์เมืองไทยกลับมาแล้ว ยินดีด้วย
Photos Music.
จากเวียดนาม หวังว่าคุณจะเข้ารอบสุดท้ายเพื่อที่เราจะได้กำจัดคุณ เข้ามาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ อินโดนีเซียและไทยน่าจะเสมอกัน ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแปลคอมเมนต์ของชาวอาเซียนที่ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับฟุตซอลทีมชาติไทยและทีมชาติมาเลเซีย ที่ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียไปได้2-6 ในศึกฟุตซอลซีเกมที่ประเทศเวียดนาม
Photos Music.
และสุดท้ายเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ